สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคนมาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบค่ะ วันนี้กบจะชวนทุกคนทำต้มผักกาดดองหมูสับแบบแซ่บๆนะทุกคนอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้เราจะต้องหาอะไรร้อนๆกินนะคะ แล้วก็ต้องมีรสชาติแบบแซ่บๆด้วยนะ มาดูกันนะคะทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะคะ คลิปของกบก็คือการทำไปคุยไปนะคะ ท่านไหนที่ไม่สะดวกในการรับชมกรุณากดข้ามได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันเนาะมาค่ะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสับนะคะ หรือหมูบดนั่นเอง กบได้มาจากร้านจีนนะ ผักกาดนะ กบมีทั้งผักกาดกระป๋องนิดหน่อยนะทุกคนแอบครึ่งหนึ่งแอบไปใส่ข้าวต้มไปแล้วนะ ก็เหลือนิดหน่อย แล้วก็กบก็จะใส่ผักกาดดองเป็นถุงแบบนี้นะค่ะทุกคน โอเค ก็จะมีผักกาดดองเนาะก็จะมีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำมะนาว น้ำมะนาวเป็นลูกด้วย แล้วก็จะเอาน้ำมะนาวเป็นขวดแบบนี้ด้วยนะพริกไทย น้ำกระเทียมดองกบจะใส่ด้วย น้ำตาลนิดหน่อย คนอร์ กระเทียม พริกเขียวนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวกบไปทำการเตรียมผักกาดให้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ มาค่ะทุกคนจ๋ากบจะไม่ได้ทำเยอะนะทำแค่เสิร์ฟหนึ่งใส่น้ำมันหอยลงไปนิดหน่อย ให้มีรสชาตินะทุกคน พริกไทยป่นซีอิ๊วขาว ให้หมูมันมีรสชาติหน่อย แล้วก็ผสม ทุกคนขนาดกบมาหลายวัน กบก็ยังปรับตัวยังไม่ได้เลยทุกคน <laughs> คุณอำนาจก็ยังปรับไม่ได้แต่ต้องปรับ เพราะว่าต้องกลับไปทำงาน ก็ต้องปรับกันเนาะบางคนก็ปรับตัวได้เร็ว บางคนก็ปรับตัวได้ช้า โอเค ประมาณนี้นะคะ กบก็จะไปตั้งน้ำค่ะทุกคนไป มาค่ะทุกคน กบก็จะใส่ผงคนอร์ลงไป ซีอิ๊วขาว กะ ค่ะทุกคนเดี๋ยว น้ำมันหอย เบาเตาหน่อย ใส่น้ำกระเทียมดอง โอ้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 อะ หยดไปหมดแล้ว <laughs> หยดไปหมดแล้วค่ะคุณ ใส่น้ำตาล 1 ช้อนชา โอเค ให้เขาเดือดอีกสักนิดหนึ่งนะคะทุกคน เดือดแล้ว กบจะใช้มือนะทุกคนจะใส่ไม่เอาเหมือนกับประมาณว่าตามที่เราชอบ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ใส่ลงไปเลย ล้างมือแล้วเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ ใหญ่บ้างเล็กบ้าง โอ้ ขอโทษค่ะ ช้อนร่วงออกจากจาน กลับเมืองไทยน้ำหนักขึ้นทั้งกบและคุณอำนาจ ตอนแรกก็บอกคุณอำนาจว่าไม่เป็นไรที่รัก อยู่ที่นี่เธอน้ำหนักขึ้น เดี๋ยวกลับไปเมืองไทย เธอทำนู่นทำนี่ เดี๋ยวเธอก็น้ำหนักลด เปล่าค่ะ หนักกว่าเดิมอีก กินเยอะ อาหารอร่อยถูกปากไงคะทุกคน ช้อนฟองออกนะคะทุกคน ปกติกบจะทำกับข้าวเยอะนะ แต่คุณอำนาจบอกว่าที่รัก <laughs> ถ้าทำเยอะก็กินเยอะ ทำแค่มื้อเดียวพอ <laughs> ก็เลยจะทำแค่1ถ้วยทุกคน ไม่ทำเยอะ รอให้หมูสุก กบก็จะใส่ นี่ค่ะ ผักกาดดองของกบลงไป อันนี้มันมีน้ำด้วยนะ น้ำของผักกาดดองนะคะ ทุกคนที่อยู่ในกระป๋องอะทีนี้เราก็ต้มเลย แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วทุกคน แค่นี้ก็อร่อยแล้วอะ <laughs> ชิมเลยค่ะทุกคน ชิมชิมชิมมันได้ความเปรี้ยวมาจากผักกาดดองนิดหน่อย แต่กบจะเอาแบบแซ่บๆใส่กระเทียมลงไปทุกคน กระเทียมนำไปสับ กบจะแบบเอาแบบแซ่บๆไปเลยทุกคน พริกเขียว หรือพริกแดงก็ได้ เดี๋ยวล้างมือก่อน กลัวแสบมือทุกคน กลัวแสบมือ <laughs> ขอโทษทีค่ะทุกคนจ๋า นี่แซ่บแน่นอน โอ้กบลืมอย่างหนึ่ง ลืมใส่ผงฟุ้งฟิ้งทุกคนจ๋า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาไปใกล้ๆ ใส่ผงฟุ้งฟิ้งหน่อยนะทุกคน ถ้ามีก็ใส่ <laughs> ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ ถ้ากบซื้อมาติดบ้านกบก็จะใส่ แต่ถ้าหมดก็มันนานจะซื้อมาเพิ่ม เพราะว่าเวลามีนะใส่เยอะมาก คนชอบมาก ทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กบก็จะใส่น้ำปลาอันนี้ เอาแบบรสชาติแบบแซ่บๆ แซ่บๆเผ็ดๆ ใส่น้ำมะนาว แหม น้ำลายไหลกันแล้วใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเพื่อนจะบอกว่าเดี๋ยวก็ใช้ช้อนเดี๋ยวก็ใช้ทัพพี เอาไงกบ เอาสักอย่าง ถนัดทั้งสองแบบ ทุกคนจ๋า โอเค กบก็จะชิม ว้าว สุดยอด ต้มผักกาดดองหมูสับของกบ แซ่บแซ่บจริงๆทุกคน สุดท้าย ผักชี เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนจ๋า ต้มผักกาดดองหมูสับแบบแซ่บๆนะทุกคน เอาแบบ อากาศหนาวๆแบบนี้ต้องเมนูนี้เลยอ่ะทุกคนจ๋าแบบแซ่บจริงๆแซ่บมากๆเดี๋ยวกบนะแป๊บหนึ่งนี่ทุกคนอาจจะมืดๆนะแซ่บมาก ร้อนๆร้อนๆเลยค่ะทุกคนแล้วแบบอากาศหนาวๆอากาศหนาวๆนี่สุดยอดจริงๆทุกคนจ๋า สดอีกแล้ว <laughs> มาค่ะทุกคน ว้าว อร่อยมากๆโอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะทุกคนจ๋าที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะทุกคนเราเพื่อนๆทุกคนค่ะไปแล้วบ๊ายบายนะคะ